แหล่งข่าวเพจ Facebook จากสำนักประชาสัมพันธ์เขต 7 กรมประชาสัมพันธ์โพสต์ว่าพรุ่งนี้ 9 ธันวาคม 63 เงินโอนเข้า 3 กลุ่มแล้ว เบี้ยผู้สูงอายุ 600 ถึง 1,000 บาท เบี้ยผู้พิการ 800 ถึง 1,000 บาท เงินอุดหนุนบุตร 600 บาท วันที่ 8 ธันวาคม 2563 ศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด กรมกิจการเด็กและเยาวชนได้แจ้งการจ่ายเงินอุดหนุนบุตรงวดประจำเดือนธันวาคม 2563 โดยระบุว่าธนาคารจะโอนเงินเข้าบัญชีผู้มีสิทธิ์ในวันที่ 9 ธันวาคม 2563 ครับ โดยผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินประกอบด้วยผู้มีสิทธิ์รับเงินอุดหนุนบุตรรายเดิม ผู้มีสิทธิ์ รายใหม่ที่ผ่านการพิจารณาโดยมีข้อมูลสมบูรณ์ในระบบฐานข้อมูลโครงการเงินอุดหนุนภายในวันที่ 25 พฤศจิกายน 2563 ได้เงินย้อนหลังด้วยไหม จากข้อมูลได้ระบุไว้ว่าจะเป็นการจ่ายตรงงวดจำนวน 600 บาทต่อเดือนรวมถึงจ่ายย้อนหลังให้ตามสิทธิ์สำหรับผู้ที่เข้าหลักเกณฑ์ที่จะได้รับเงินย้อนหลัง ซึ่งหลายคนอาจยังสับสนถึงหลักเกณฑ์การจ่ายเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดว่าตกลงเงินที่จะได้นั้นนับจากเดือนที่เด็กเกิดหรือเดือนที่ลงทะเบียนกันแน่ เรื่องนี้ทางเพจ Facebook โครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดได้ชี้แจงไว้อย่างชัดเจนโดยแบ่งหลักเกณฑ์ไว้ตามนี้ สำหรับเด็กที่เกิดก่อน 1 ตุลาคม 2562 เด็กแรกเกิดซึ่งเกิดภายในวัน ที่ดังต่อไปนี้ วันที่ 1 ตุลาคม 2558 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2559 วันที่ 1 ตุลาคม 2559 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2560 วันที่ 1 ตุลาคม 2560 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2561 วันที่ 1 ตุลาคม 2561 ถึงวันที่ 30 กันยายน 2562 หากลงทะเบียนภายในปีงบประมาณที่เด็กเกิดสามารถรับเงินตั้งแต่เดือนที่เด็กเกิดจนมีอายุครบ 6 ปี หากลงทะเบียนล่าช้าไม่ตรงตามปีงบประมาณที่เด็กเกิด ระบบจะเริ่มจ่ายเงินนับตั้งแต่เดือนที่ขอรับสิทธิ์จนมีอายุครบ 6 ปี สำหรับเด็กแรกเกิด ตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2562 เป็นต้นไป จะเริ่มจ่ายนับตั้งแต่เดือนที่ยื่นขอรับสิทธิ์จนมีอายุครบ 6 ปี เตรียมเช็คเงินวันที่ 9 ธันวาคม เบี้ยผู้สูงอายุ เบี้ยยังชีพผู้พิการ พร้อมโอนเข้าบัญชี กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เปิดเผยว่าวันที่ 9 ธันวาคม 2563 จะมีการจ่ายเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและเบี้ยผู้พิการประจำเดือนธันวาคม 2563 เข้าบัญชีหรือรับเงินสดทั้งนี้การจ่ายเบี้ย ยังชีพผู้สูงอายุจะจ่ายแบบขั้นบันไดตามช่วงอายุคือ อายุ 60-69 ปีได้รับยังชีพเดือนละ 600 บาท อายุ 70-79 ปีได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ 700 บาท อายุ 80-89 ปีได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ 800 บาท อายุ 90 ปีขึ้นไปได้รับเบี้ยยังชีพเดือนละ 1,000 บาทครับ ขณะที่เบี้ยผู้พิการได้มีการปรับเพิ่มเมื่อเดือนตุลาที่ผ่านมา โดยผู้พิการที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีจะได้รับ 1,000 บาทต่อเดือนจากเดิม 800 บาทต่อเดือน และผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปและมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับเบี้ยความพิการเพิ่ม 200 บาทต่อเดือน โดยจะจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ e-money ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐรวมเป็น 1,000 บาทต่อเดือน ส่วนผู้พิการที่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปแต่ไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ จะไม่ได้รับสิทธิ์เพิ่มเติม ยังคงได้รับเบี้ยความพิการ 800 บาทต่อเดือนตามเดิม